หนุ่มเซ็งลั่นไม่ต้องแต่งแล้วหลังแฟนสาวขอทดสอบก่อนแต่งทำเกือบหวิดดับค่ะ กลายเป็นเหตุการณ์สุดระทึกที่สร้างกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโซเชียลค่ะ เมื่อมีหนุ่มจีนรายหนึ่งแทบจะเอาชีวิตไม่รอด หลังจากแฟนสาวสุดขี้แยของเขาขอให้เขาทดสอบความรัก ด้วยการให้แฟนหนุ่มจำลองการเจ็บปวดจากการคลอดลูก ด้วยการใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าค่ะคุณผู้ชมจี้ที่ท้องนานกว่า 3 ชั่วโมง โดยเรื่องราวนี้ค่ะมันเริ่มต้นจากหญิงสาวคนหนึ่งในมณฑลเหอหนาน เธอเนี่ยเป็นผู้ที่คิดแผนนี้ออกมา โดยได้รับการสนับสนุนจากแม่และก็พี่สาวของเธอ หลังจากที่เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยเธอมีแผนค่ะว่าจะแต่งงานกับแฟนหนุ่ม หวังว่าจะสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกัน แต่ว่าเพื่อเป็นการเปรียบเทียบค่ะว่าผู้หญิงจะต้องเสียสละเพื่อผู้ชายมากแค่ไหน และพิสูจน์ว่าผู้ชายเนี่ยรักเธอมากแค่ไหน เธอจึงอยากจะให้แฟนหนุ่มมาลองเจ็บปวดดูบ้าง เพื่อที่ฝ่ายชายจะได้รักและเอาใจใส่เธอให้มากหลังแต่งงานค่ะ ซึ่งนั่นเลยค่ะแทนที่เธอจะพูดดีๆนะคะแต่เธอกลับคิดแผนพิเรนขึ้นมา เธอขอให้แฟนหนุ่มของเธอทดสอบความรักและความพร้อมในการแต่งงาน ด้วยการใช้เครื่องนะคะที่เป็นเครื่องช็อตไฟฟ้าออกแบบมาเพื่อจำลองความเจ็บปวดจากการคลอดลูกโดยการใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าค่ะที่ออกแบบมาเพื่อจำลองการเจ็บปวดจากการคลอดลูก ตอนแรกฝ่ายชายเนี่ยก็ส่ายหน้าไม่ยอมนะคะแต่ว่าแฟนสาวเนี่ยก็บีบบังคับรบเร้าไม่เลิกค่ะ ฝ่ายชายก็โดนกดดันนะคะทั้งจากแฟนสาวและก็จากแม่ของแฟนสาวอีก แฟนสาวก็บังคับค่ะบอกว่าถ้าไม่ทำก็คือไม่รัก เขาก็เลยต้องยอมใจอ่อนทำตาม โดยการทดลองสุดบ้านี้คุณผู้ชมมันเกิดขึ้นที่คลินิกแม่และเด็กของพี่สาวฝ่ายหญิง ไม่ใช่การทดลองในห้องแลบแต่อย่างใด ตอนนั้นค่ะแฟนสาวเนี่ยก็เริ่มที่ใช้เครื่องมือไฟฟ้าในช็อตมาที่ท้องของแฟนหนุ่ม ฝ่ายชายเริ่มมีสีหน้าไม่ดีเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยกดระดับเพิ่มไฟขึ้นเรื่อยๆเลย แบบไม่ถงไม่ถามสุขภาพสักคำกดเพิ่มไปจนถึงระดับที่ 12 ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับที่เจ็บปวดสุดๆ เธอบอกนะคะว่าแฟนของเธอเนี่ยเริ่มสะดุ้งตั้งแต่ตอนระดับที่ 8 แล้ว และแฟนของเธอเนี่ยก็พ่นคำหยาบออกมาไม่หยุดเลย จนตอนที่ระดับไฟเพิ่มไปถึงระดับที่ 12 ท้องของแฟนเธอแข็งเหมือนกับไม้ เขาเหงื่อแตกหายใจหอบแรงไม่หยุด และสุดท้ายก็หมดแรงไปเมื่อถึงระดับที่ 12 ค่ะ ซึ่งคืนนั้นค่ะ หลังจากที่ฝ่ายชายได้หอบสังขารกลับบ้านไป เขาก็นอนปวดท้องแล้วก็ลุกมาอ้วกตลอดคืนเลยนอนไม่ได้เลย และแม้ว่าตอนแรกเหมือนว่าอาการจะดูดีขึ้นเล็กน้อย แต่ว่าสุดท้ายค่ะ มันก็ทรุดหนักจนเขาต้องรับการรักษาที่โรงพยาบาล เมื่อไปถึงโรงพยาบาลแพทย์ถึงกับตกใจค่ะว่าคนไข้ไปเล่นพิเรนอะไรมา เพราะว่าหลังจากที่วินิจฉัยออกมาพบว่าเขามีภาวะเนื้อลำไส้ตาย ซึ่งเป็นอาการที่อันตรายต้องได้รับการผ่าตัดอย่างฉุกเฉินค่ะ สุดท้ายค่ะหลังจากที่ญาติๆได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดค่ะญาติๆเนี่ยก็โกรธแค้นฝ่ายชายจึงตัดสินใจถอนหมั้นทันที พร้อมทั้งตัดสินใจที่จะเรียกร้องค่าเสียหายจากแฟนสาวที่ทำให้เขาเกือบตายด้วย ครอบครัวฝ่ายชายค่ะก็เข้ามาเสริมแรงอย่างเต็มที่เลย โดยประกาศลั่นนะคะว่าจะไม่ให้หญิงสาวคนนี้มาปรากฏตัวที่โรงพยาบาลเด็ดขาด และยืนยันว่าการหมั้นนี้จบลงแล้วไม่มีการแต่งงานอะไรทั้งนั้น ด้านทางเจ้าสาวค่ะ ก็โดนถล่มหนักเลยในโซเชียลเพราะว่าคนที่เป็นคนเผยแพร่เรื่องนี้ออกมาก็คือฝ่ายหญิงเองที่ออกมาเล่าหวังจะขอคำปรึกษาว่าจะควรรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไร แต่ปรากฏว่าถูกทัวร์ลงยับเยินจนเจ้าตัวเนี่ยต้องลบโพสต์แล้วก็ปิดบัญชีหนีไปในที่สุดค่ะ แม้ว่าฝ่ายหญิงจะอธิบายค่ะว่ามันเป็นการทดสอบเพื่อให้ฝ่ายชายเข้าใจความเจ็บปวดของฝ่ายหญิงตอนคลอดลูก แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เรื่องนี้ดีขึ้นเลย หลายๆคนมองว่ามันยังมีวิธีอื่นที่จะพิสูจน์ความรักได้มากกว่าการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเจ็บปวด สุดท้ายกฎหมายในจีนก็บอกค่ะว่าถ้าฝ่ายชายและครอบครัว ยืนยันที่จะฟ้องร้องจริงๆ ผู้หญิงคนนี้อาจต้องเผชิญกับโทษคุกสูงถึง 3 ปี พร้อมกับจ่ายค่าชดเชยเสียหายมหาศาลเลยให้กับฝ่ายชาย และงานนี้ค่ะก็ต้องสอนกันไปเลยนะคะว่าการทดสอบด้วยความรักทรมานแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความรักที่แท้จริงค่ะ